เด็กมาบางแสนนะคะ ในรอบแบบว่าเกือบครบปีได้นะคะ เจเจก็จะงนงานนิดนึงนะคะ วันนี้อากาศปลอดโปร่งนะคะ แจ่มใสมากเลยค่ะ อากาศรอบๆนะคะ จูเนียร์นี่หอบมากเลยแต่ไม่เอาน้ำแข็งให้นะ หอบมากเลย เจเจ เจเจเดินอะไรนะครับ หาของกินนะ มานี่มานี่มานั่งลง แล้วให้น้ำแข็ง อ่ะตัวเนี้ยให้น้ำแข็งตัวเนี้ย เจอะ เจ เจเจ เจ เจมานี่นะน้ำแข็ง โอ้โห กัดมือคุณเลยมั้งน่ะ อ่ะ น้ำแข็ง กินน้ำแข็ง น้ำแข็งก่อน นะคะดูดูนะคะ การไว้เจเจ ไปไหน เดี๋ยวพาไป นะคะ อันนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ พาเด็กมาเที่ยวบางแสนนะคะ วันที่สองค่ะ แต่งตัวไหมเจเจ โอ้ยน้ำ ขวดน้ำ
รออยู่นี่เดี๋ยวพ่อมาพ่อรถไปจอดก่อน
แต่งตัวไหมเจเจ ใส่เสื้อดีกว่ามั้งเจ ให้พี่กิ๊ฟใส่เสื้อให้ นี่เราจะใส่ชูชีพให้เจเจเลยนะคะ
ไม่เหนียวมานะเนี่ย เตี้ยน้อยก็มาเที่ยว
เจนี่ทำเลอะเทอะมากเลยอ่ะ อืม รอด้วย
ไปลำนี้กับพ่อเดี๋ยวปะ ไป test ลำนี้ก่อน test ลำนี้ก่อนแข่งกับพี่แก้มเลยไป หนูต้องมาผูกตรงนี้ลูก เดี๋ยวพ่อขยับตรงนี้ให้อีก
เจ๊ ว่ายน้ำเหรอ มันไม่จมไม่ใช่เหรอ
ขึ้นขึ้นไป
โอ้โห อ้วน
อย่าไปอีก
อ้วนก็เท่เลยอ่ะ
อย่าไปอีกเออตรงนั้นแหละ
ขอถ่ายอ้วนหน่อยสิอ้วนอู้อ้วนหล่อมากเลยอ่ะ
อย่าไปอีก อย่าไปอีก เอ๊พอ
อ้วนหล่อจังเลยอ่ะ <laughs> วันนี้บางแสนน้ำใสมากเลยนะคะ เจไปแล้วนะครับ เจขี่เรือไปแล้ว ไปแล้วนะจ๊ะเจเจนะคะ ไปโลดแล้ว กับพี่แก้มนะคะพี่แก้มขี่เรือยืนค่ะอันนู้นนะคะ กลับมาดูจูเนียร์เราค่ะ จูเนียร์จะเล่นน้ำเหรอ จะลงน้ำอ่ะ จูเนียร์ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บางแสนนะคะพาเด็กๆมาเล่นน้ำทะเลนะคะ ตอนนี้บางแสนน้ำใสมากเลยนะคะ เชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลบางแสนกันได้นะคะ